สวัสดีค่ะ เพจขายส่งตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ แล้วก็ทั้งช่อง YouTube นะคะตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ค่ะมาแชร์นะคะ วิธีนะคะที่เฮาสิอ่าเขาห้องอย่างฮื้อปลูกหญ้าเนาะสมมุติว่านะคะ ได้ซื้อหญ้านะคะ จากร้านเฮาไปนะคะ ทุกคนค่ะก็สิเป็นแบบนี้นะคะสิเป็นหญ้าที่มีฮากนะคะ พร้อมปลูกนะคะเฮากะจะจัดส่งให้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเฮาพอ พอพอหญ้าไปฮอดเนาะเฮากะสิยังปลูกบ่ได้ได้ทุกคนต้องนำไปแช่น้ำก่อนโดยเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะเฮากะใส่ในคุเนาะนี่เฮากะใส่ในคุไว้แช่น้ำหรือใส่หยังก็ได้เด้อทุกคนเด้อบ่ได้ซีเรียสปานนั้นนะคะ ทุกคนค่ะขอแค่ให้มีน้ำให้มันนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับน้ำเฮากะใส่พอเอาเหยาะหนะทุกคนนี่นี่ใส่พอให้มันได้ฮากมันฮอดหนะค่ะ นี่ประมาณนี้แหละค่ะ นี่เฮากะใส่คุไว้บัดแล้วประมาณห้าหกมื้อค่ะ มันก็สิแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวตุ้งติ้งสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงนะคะ ทุกคนค่ะ อ่าทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ก็ผ่านมาประมาณห้าหกมื้อแล้วเด้อค่ะ ทุกคนเด้อนี่ก็สิเห็นได้ว่านะคะ มันสิงอกออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะเฮาก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวตุ้งติ้งสิพาไปเบิ่งต้นที่ปลูกแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะจะเห็นได้ว่านะคะฮากก็สิเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ แล้วก็ต้นใหม่ก็สิงอกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ ง่ายๆเลยเดี๋ยวตุ้งติ้งพาไปเบิ่งต้นที่ปลูกแล้วเนาะไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะตุ้งติ้งพามาเบิ่งนะคะ นี่เดี๋ยวตุ้งติ้งสิให้เบิ่งเนาะอันนี้บ่ได้ปลูกให้เบิ่งเด้อตุ้งติ้งคิดว่าทุกคนคือสิปลูกหญ้าเป็นอยู่เด้อทุกคนเด้อ <laughs> นี่ อ่า นี่เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ดีกว่า มันจะเห็นชัดเด้อทุกคนเด้อนี่ นี่ อันนี้นี่เป็นตอมันนี่ที่ที่ตัดอ่านี่นะคะ อันนี้คือหญ้าที่เราเอามาปลูกไว้เนาะทุกคนเนาะนี่ตุ้งติ้งคิดว่าทุกคนก็น่าจะปลูกหญ้าเป็นอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็แค่ขุดขุดลงแล้วก็เอาหญ้าใส่เลยนะคะ ทุกคนค่ะเอาหญ้าเสียบลงแล้วมันก็สิใหญ่เองนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวตุ้งติ้งให้เบิ่งซัดๆเนาะนี่สิเห็นได้ว่านะคะ นี่มันก็มีต่อมันอยู่เนาะนี่ นี่ มีต่อมันนี่ มากระทั่งขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ทุกคนค่ะมันก็ใหญ่ปกติเลยค่ะ อันนี้ตุ้งติ้งปลูกข้างบ่อแหน่นะคะ ทุกคนนี่อ๋อนี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะไข่ตั๊กแตนนะคะ ทุกคนค่ะหรือว่าคอกตั๊กแตนหรือว่าสิเป็นหญ้านะคะ ที่ใส่เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ อันนี้เป็นหญ้าหวานค่ะ ทุกคนค่ะนี่ มันใหญ่เร็วแฮงนะคะ ทุกคนค่ะตั๊กแตนใหญ่เร็วแฮงได้กินหญ้าหวานเนาะแล้วก็ไข่หลายพร้อมนะคะ ทุกคนค่ะกะติดต่อมาหานิงได้ค่ะ ตามเบอร์โทรนะคะ ที่อยู่หน้าจอนี้หรือว่าสแกน คิว อาร์ code นะคะ ที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ สอบถามกันก่อนเนาะอยากได้จังใดแบบใดนะคะสงสัยขั้นตอนการเลี้ยงขั้นตอนใดนะคะกะสอบถามมาหานิงได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ตุ้งติ้งสิไปก่อนนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ตุ้งติ้งสิมาแชร์เรื่องหนังกะ กดติดตามไว้เนาะกดติดตามไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ตุ้งติ้งนะคะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ